ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็เอาเพนียดคอนบนรุ่นพิเศษมาให้เบิ่งค่ะ นี่นะคะ เพนียดเป็นของนกเขาใหญ่ค่ะแต่ว่าลูกค้าสั่งมาน้อยๆนะคะเนาะ ไปความยาวของอกก่อนเจ็ดสิบเซนค่ะ ส่วนกรงนี่กรงยี่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะ ลูกค้าเพิ่นสั่งมาพิเศษ บ่อยากได้ยาวเนาะบ่อยากได้ใหญ่นะคะ จัดไปเนาะค่ะเนาะ เป็นคอนบน รุ่นมินิน้อยหน่อยเบาๆซะละ หนัก น้ำหนักอยู่หกขีดเนาะค่ะไปสั่งเบิ่งแล้ว น้ำหนักหกขีด กงยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ มาแปลกนะคะเนาะ ขอสั่งพิเศษรุ่นมินินะคะรุ่นน้อย รุ่นเล็กแต่ว่าหังเอาไปต่อนกเขาใหญ่ค่ะ เพราะว่าสั่งตะไคร่นกเขาใหญ่ ไปใส่นกเขาชวาก็สิ อาจจะรุดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าใส่ตะไคร่นกเขาใหญ่ บ่ได้แจ้งมาว่าสิไปต่อนกเขาชวานำเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นว่าเอาเป็นของนกเขาใหญ่แต่ว่าเอาของน้อยๆพอตาฮักพอเบาๆเนาะค่ะ ก็เลยจัดให้เพิ่นไป นี่นะคะ ก็เพิ่นก็สั่งเอาหอยเนาะค่ะ สั่งเพิ่มคือโทรมาแจ้งว่าเอาหอยให้แหน่ว่าซั่นก็เลยใส่ให้ไปนะคะ ก็สำหรับลูกค้าคนใดที่ เขามาเห็นก็อยากได้คือเพิ่นก็ ก็แจ้งพร้อมเนาะค่ะ แจ้งพร้อมว่าอยากได้บักหอยก็สิใส่ให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับบักหอยนี่ก็ใส่ให้ฟรีค่ะบ่ได้เสีย บ่ได้เสียเงินเพิ่มเนาะค่ะเนาะ ใส่ให้ฟรี ค่ะยายบลก็สิได้ส่งอยู่ประมาณ ว่าสิส่งของมื้ออื่นนี่แหละค่ะวันที่สิบวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละ ส่งของมื้ออื่นมีอยู่ สองตัวละมั้งค่ะ ตัวนี้กำลัง สิแล้วอยู่นี่ พ่นสีตะลวด นะคะ เดี๋ยวจะสิถ่ายคลิปอีกรอบนึงนะคะเนาะ นี่ค่ะ เอาความงามของ คอนบนรุ่นมินิมาให้เบิ่งนะคะรุ่นเล็ก ของนกเขาใหญ่ แต่เป็นรุ่นเล็กนะคะ สำหรับลูกค้า ที่มาสั่งก็ อยากได้รุ่นน้อยๆแบบนี้ก็หรือว่าจะเอาไปโชว์ไปหยังก็แจ้งได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีบาง บางเจ้าบ่ได้เลี้ยงนกเลี้ยงหยังแต่ว่าอยากได้ก็มีนะคะ ก็อยากได้ ยายบลก็เฮ็ดให้คือเก่าค่ะ อยากได้ไปโชว์หน้าบ้านหรือว่าจั่งใดก็ได้ เฮ็ดให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้บอกไซส์แต่ว่ากรงนี่ ปกติยายบลก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเซนเนาะค่ะ นอกจากสิลูกค้าเก่า ขอ กรงสามสิบเซนจั่งซี้ก็อาจจะเฮ็ดให้อยู่เนาะค่ะ แต่ปกติแล้วก็ บ่อยากเฮ็ดใหญ่ปานนั้นเนาะค่ะเพราะมันหนัก ลูกค้าไปใส่ก็สิหนักพร้อมเนาะค่ะ เอาน้อยๆส่ำนี้ก็น่ารักดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นคอนบนรุ่นมินิส่ำนี้ล่ะค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อมีลูกค้าคนใดสนใจเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ